เจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน พบกันอีกครั้งในรายการทันโลกทันธรรม วันนี้ได้รับอาราธนาให้พูดถึงเรื่องของ Adversity Quotient รู้สึกช่วงนี้คุณหมอชัดชัยคุณชุลีพรเนี่ยจะเอาเรื่องที่รู้สึกสับแสงเป็นภาษาอังกฤษทันสมัยมาถามต่อเนื่องกันหลายที คราวที่แล้วเราก็เรื่อง blink กันทีนึงเนี่ยนะ วันนี้มา Adversity Quotient แต่ว่าแบบไทยๆเราคือ ความอึด โดยเปรียบเทียบว่า คนเราจะประสบความสำเร็จได้มันต้องมีความอึดนะ โดยเปรียบเทียบแล้วใครอึดกว่าคนนั้นก็มีสิทธิ์จะชนะ คนที่อึดน้อย แม้สติปัญญาจะดีแต่ถ้าเกิดไม่อึดเนี่ยมันก็คงจะยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกัน ฝรั่งที่คิดเรื่องนี้เนี่ยเขาเลยแบ่งคนเป็น3ประเภทว่าหนึ่งเป็นนักปีนเขา มุ่งจะไปสู่จุดที่สูงที่สุด 2เป็นคนตั้งแคมป์ คือไปเดินไปสักพักหนึ่งเจอที่เหมาะๆก็จะขอพักแล้วไม่เอาแล้วแค่นี้พอละสบายแล้ว อีกประเภทหนึ่งคือเป็นคนไม่สู้ไม่เอาจริงอ่ะ คราวนี้ เรามาดูความจริงของชีวิตกันดีกว่า คือถ้าเกิดฟังว่าเป็นคนตั้งแคมป์นะบางคนนึกแล้วก็ยังมีความอาจจะมีความรู้สึกว่า มันก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเนี่ยเราทำไมต้องปีนไปถึงยอดเขาอ่ะยอดเขามันอาจจะไม่น่าอยู่ก็ได้ เอาไปถึงประมาณราวๆสักแถวๆที่เหมาะๆเนี่ย <coughs> มีสนามหญ้าสวยๆก็ตั้งแคมป์พักซะเลยดีกว่าสบายกว่ากันเยอะเลยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรก็เราไม่ได้อยากไปอยู่ยอดเขาเนี่ย ทำไมเราต้องพยายามดิ้นรนไปถึงยอดเขาให้ได้ด้วย บางคนอาจจะนึกอย่างนั้นก็มีนะ แต่ความจริงของชีวิตก็คือว่า ถ้ายังไม่ถึงปลายทางที่สุดแล้วล่ะก็ มันยังเสี่ยงอยู่นะ ถ้าจะเปรียบแล้วเนี่ยไปได้ครึ่งๆกลางๆเนี่ยมันไม่ใช่คนตั้งแคมป์หรอก มันเหมือนคนกำลังปีนต้นตาลอยู่เนี่ย ไต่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 ขึ้นไปไปถึงกลางต้นแล้วบอกพอละจะขอพักที่นี่แหละ เป็นไงเกาะอยู่กลางต้นตาลนี่นะเกาะอยู่เนี่ยแล้วบอกจะขอพักที่นี่เนี่ยเราลองนึกภาพดูอะไรจะเกิดขึ้น ประเดี๋ยวเธอหมดแรงเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ตกปุลงมา มันอันตราย จะต้องปีนไปให้ถึงอย่างน้อยก็คาคบข้างบนน่ะ ถึงจะนั่งพักได้จะมานั่งพักขณะกำลังไต่อยู่กลางทางเนี่ยแล้วก็มันไม่ไหวเลยมันไม่ใช่ตั้งแคมป์นะจะไปนั่งพักอยู่กลางต้นตาลเนี่ยเกาะต้นตาลพักเนี่ยมันไม่ไหวหรอกเหมือนกัน ชีวิตของคนเราเนี่ย ความจริงคือเราไม่ได้เกิดแค่ชาตินี้นะ แต่ว่าเราเวียนว่ายตายเกิดกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ใครสร้างบุญก็ไปเกิดในสุคติอาจจะไปเกิดบนสวรรค์บ้างเป็นพรหมบ้าง หรือว่าถ้าเกิดทำบาปก็ลงอบาย ตกนรกมั่ง เป็นเปรตมั่งสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานมั่งก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ เทวดาทุกองค์ก็ไม่มีใครทุกตนเนี่ยไม่มีใครไม่เคยตกนรก สัตว์นรกทั้งหมดในอดีตก็ล้วนแล้วแต่เคยเป็นเทวดามาก่อน มันมีขึ้นและมันมีลง ยังเสี่ยงอยู่ จะปลอดภัยก็ต่อเมื่อ ต้องเป็นพระอริยบุคคล ขั้นต่ำคือ พระโสดาบัน ถึงจะเที่ยงแท้ว่าไม่ลงอบายอีกแล้ว เกิดอีกไม่เกิน7ชาติจะต้องหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์แน่นอน พระโสดาบันพระสกิทาคามีเกิดไม่เกินชาติหนึ่งพระอนาคามีก็ไปเกิดเป็นพรหมปัญจสุทาวาสแล้วก็นิพพานในนั้นเลยไม่มาเกิดอีกแล้ว หรือถ้าเป็นพระอรหันต์ปั๊บนี่ก็เข้านิพพานไป <coughs> ต้องเป็นพระอริยบุคคลถึงจะปลอดภัยจากภัยในวัฏฏะสงสารไม่ตกต่ำลงไปสู่อบายภูมิอีก จะพักเนี่ยอย่างน้อยต้องเป็นอย่างนี้ ส่วนในขณะที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยอย่างมากก็เรียกว่าเป็นที่พักเหนื่อยชั่วคราวไม่ได้ตั้งใจจะปักหลักพักกันยาวๆหรอก ที่พักของนักสร้างบารมีก็คือที่ไหนเอ่ย ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ที่พักของเราเองแต่นั้นพักแค่ไม่ได้กะพักเอาสบายนะ พักชั่วครู่แล้วก็ลงมาสร้างบารมีพร้อมกันอีก เราไม่ได้หวังจะพักตอนนี้ จะต้องเดินหน้าต่อไปจนกว่าจะถึงเป้าหมายปลายทางคือที่สุดแห่งธรรม หากจะพักเหนื่อยนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ใช่พักเพื่อพักยาวพักเพื่อ เตรียมจะเดินหน้าลุยต่อไปก็คือที่ดุสิตบุรี แต่ระหว่างอยู่บนโลกเรานี้เนี่ย นี่คือที่สำหรับสร้างบารมีโดยตรงเลยไม่ใช่ที่พัก เราเกิดมาสายกายหยาบนี้ก็เพื่อใช้ในการสร้างบารมีเท่านั้น นี่คือมองในมุมของนักสร้างบารมี ถ้าหากเขามองในสายตาของชาวโลกล่ะจะเป็นยังไง คนทั่วไปก็ต้องทำมาหากินกันนี่นะ เราก็ต้องยึดหลักที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ พระองค์บอกประโยชน์แบ่งเป็น3ขั้น คือ1ประโยชน์ชาตินี้ จะต้องตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้ พึ่งตัวเองได้ในทางเศรษฐกิจ2ประโยชน์ชาติหน้าคือหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล มั่นใจได้ว่าละโลกนี้ไปแล้วเราจะไปสู่สุคติไม่ไปอบายภูมิแน่นอน3คือประโยชน์อย่างยิ่ง สร้างบุญเต็มที่จนกระทั่งขจัดกิเลสหมดไปจากใจแล้วเข้านิพพาน นั่นคือ3ขั้นตอน เพราะฉะนั้นแม้คนทั่วไป แม้ไม่ใช่ชาวพุทธเขาก็จะเห็นตรงอย่างหนึ่งว่าจะต้องตั้งเนื้อตั้งตัวในชาตินี้ให้ได้ จะต้องมี ตั้งตัวไม่ได้เนี่ยมันไปไม่รอดนกตัวเล็กๆยังอุตส่าห์สร้างรังเนี่ย บินไปก็เอาเศษหญ้าอะไรมาม้วนสร้างรังหนูตัวเล็กๆยังขุดรูอยู่ เราเกิดมาเป็นคนทั้งที ก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้เนี่ยไม่งั้นละอายนกอายหนูมัน นี่ต้องบอกตัวเองอย่างนั้น คือที่เล่ามาทั้งหมดเพราะว่า กระบวนการของความวิริยะอุตสาหะความอึดความสู้เนี่ยมันต้องเกิดจากความเข้าใจก่อน รู้จักตัวเองรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนกำลังจะไปทางไหนและจะทำอะไรอยู่ พอเกิดความเข้าใจ แล้วก็เห็นประโยชน์แล้วว่าถ้าเราสู้เนี่ยจะเกิดข้อดียังไง พอเห็นประโยชน์อย่างนี้นี่ ฉันทะ จึงจะเกิดเพราะฉันทะเกิดวิริยะความอุตสาหะก็จะเกิดตามขึ้นมาแล้วเลือดนักสู้ก็จะเต็มตัว มันต้องเริ่มจากใจความเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมาก่อนเป็นขั้นเป็นตอนไปเลยปูพื้นเราเห็นภาพรวมของชีวิตอย่างนี้นะ แม้คนไม่ใช่ชาวพุทธก็บอกเขาได้หรือเป็นชาวพุทธแต่เป็นชาวพุทธตามทะเบียนบ้านหรือชาวพุทธห่างๆไอ้พูดนรกสวรรค์ชักจะลังเลลังเลเนี่ยก็ชี้เห็นว่าเอาชาตินี้เป็นอย่างนี้นะงั้นเดินหน้าสู้ชาตินี้ให้ได้ แล้วชาติหน้ายังไม่เชื่อ 100% ก็ทำเผื่อเหนียวก็แล้วกัน ถ้าเผื่อว่ามีเราก็ไปดีเนี่ย ถ้าไม่มีก็เจ้ากันไปไม่ได้เสียหายอะไรไปคิดอย่างนี้แล้วทำไปทำไปเดี๋ยวพอใจละเอียดเข้าเขาจะรู้เองมันมีจริงๆนะ ยิ่งเข้าถึงเองได้ยิ่งจบเลยเนี่ยหมดคำถามโดยสิ้นเชิง นี่ต้องเดินไปเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ ผู้ที่ จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทั้งชาตินี้ชาติหน้าจนถึงที่สุดเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าจะต้องมีความวิริยะอุตสาหะ ท่านเรียกว่าวิริยาลัมภะเนี่ยแยกย่อยทั้ง4อย่างนะคือ1จะต้อง หมั่น ละอกุศลที่เกิดขึ้นในตัวเนี่ยให้ลดน้อยลงและหมดไปในที่สุด2กุศลอกุศลเนี่ยความไม่ดีเนี่ยนะ ที่ไม่มีก็อย่าให้เกิดขึ้นนะ พยายามเพียรภาคเพียรป้องกัน อันที่3คือ กุศลใด ที่ยังไม่มีก็ต้องทำให้เกิดขึ้น อันที่4กุศลที่มีอยู่แล้วก็รักษาเอาไว้แล้วทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่ท่านให้ไว้อย่างนี้ เพราะความวิริยะอุตสาหะความอึดความสู้เนี่ยมันแบ่งได้ เป็นระดับระดับ ทั้งทางโลกหรือเกี่ยวกับชาตินี้เป็นหลักแล้วทั้งทางธรรม ทางโลกเนี่ย บางคนจะตั้งเป้า เอาไว้เท่าไหร่ก็สามารถทำได้ตามความพึงพอใจตามเป้าแต่ละคน แต่ไม่มีความจำเป็นเราจะต้องไปตั้งเป้าว่าจะเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกทุกคนก็ไม่ได้ต้องถึงขนาดนั้น แต่อย่างน้อยจะต้องตั้งเป้าว่าเราจะต้องพึ่งตัวเองได้ แล้วก็เอาเวลา ที่มีอยู่นั่นน่ะแบ่งขึ้นมา แล้วก็มาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยเพื่อเป้าหมายในชาติหน้าและเป้าหมายอย่างยิ่งตามหลักวิริยาลัมภะ4ประการที่กล่าวไปแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นของจริง จริงๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นเลยว่า ถ้าหากไปตั้งเป้าว่าจะเป็นคนรวยที่สุดในโลกและทุ่มเวลาทั้งชีวิตลงไปจนไม่เหลือเวลาสำหรับการสร้างบุญสร้างกุศลการฝึกใจเลยเนี่ย อันนี้กลับผิดหลัก หลักมีอยู่ว่ายังไงยังไง การเพียรละ อกุศลแล้วสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในใจของเราเองเนี่ยต้องมีสร้างบุญกุศลติดตัวต้องทำส่วนทางโลกอย่างน้อยเป็นพื้นฐานต่ำสุดต้องพึ่งตัวเองได้แล้วก็ต่อยอดขึ้นไปไม่เฉยชาไม่ขี้เกียจเกียจคร้านไม่เอาสบาย แต่ไม่จำเป็นว่าต้องรวยสุดในโลกกัน เอาแค่ที่ว่าเต็มฝีมือของเราเองโดยไม่กระเทือนถึงเรื่องของการฝึกตัว ถ้าคู่ขนานทั้งโลกทั้งธรรมไปได้อย่างนี้แล้วก็เราจะได้ทั้งประโยชน์ชาตินี้ได้ทั้งประโยชน์ชาติหน้าแล้วในที่สุดก็จะไปถึงเป้าหมายปลายทางคือประโยชน์อย่างยิ่งไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันได้กันทุกๆคน เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจภาพรวมอย่างนี้นะ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆเนี่ยฝรั่งต้นคิดเกี่ยวเรื่อง adversity quotient เนี่ยอาตมาว่าเขาก็อาจยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปเขาก็มองคือการทำมาหากินการประกอบกิจต่างๆนี่เป็นหลัก แต่ถ้าเราเองศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนาแล้วจะได้ภาพรวมที่กว้างขวาง แล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้นอย่างนี้ งั้นพวกเราทุกคน ลูกพ่อท้อไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยสู้กันนะไม่ว่าจากการร่ำเรียนเขียนอ่านการประกอบกิจการงานต่างๆรวมทั้งการประพฤติปฏิบัติธรรมการสร้างบุญสร้างกุศลเพราะ เราเกิดมาสร้างบารมีไม่ได้เกิดมา เอาสบายที่พักของเราเองอยู่ที่นู่นดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ แล้วก็เดินหน้าสร้างบารมีกันไปทุกชาติทุกชาติทุกชาติจนที่สุดเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมกัน จะไปถึงตรงนั้นได้ต้องอาศัยความอึดมหาอึดเลยเนี่ยเรียกว่าทะลุเกณฑ์ adversity quotient กันไปลดเลยเนี่ยถึงจะทำได้ แต่เราเลือกแล้วว่าจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอึดแล้วก็สู้กันทุกทุกคนเจริญพร